สบายดีสบายดีเน่วันนี้วันที่เสาเดือ 11, นสิบเอ็ดสองวันเสามาเวียอยูบ้านอยังคงกลางบอคงกลาง,ง,างใส่สั่งเลยไม่ได้เศร้า,าเพล่อาปับดิดเมียนทีเนื้อพุทธห้องพุทธกำแพงประาสัมพันธ์เนาะลูกค้าทานใดเห็นพูดนี่แล้ว อยากได้รถไปเห็ดเวียยบลโจกรถด้ามน้อยราคาถึกๆโทรมาเลยเปิดโทรอยู่้ำลดนะสองสองศูนย์สองแปดหกสองแวัตแอปและโทรละแม่นศูนย์สองศูนย์ห้้านย์ที่ศูนย์สองเ้าค่าทานใดันได้รถถึกๆรกดนี่นะราคาถึกๆึกไปเห็ดเซฟเงินเซฟงบประมาณไปเห็ดแนวอื่นโทรมาลด เห็นโพ์นี่คลิปนี่ก็ฝากกดไลค์กดแชร์เด้อ อ้าวขอขอบใจเจ้า